คุณตื่นนอนทุกเช้าแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนไม่ได้นอนเลยใช่ไหมครับ ร่างกายอ่อนแรง ไม่มีแรงทำอะไร เลยแม้แต่เดินขึ้นบันได ก็รู้สึกหอบหลายคุณคิดว่านี่คืออาการปกติของการแก่แต่จริง ๆ แล้ว นี่อาจเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังส่งมาบอกคุณว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง และถ้าคุณเพิกเฉยต่อไปอาจถึงตาย เพราะปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องความเหนื่อยล้าแต่มัน เชื่อมโยงโดยตรงกับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง และแม้กระทั่งสมองเสื่อมวันนี้ ผมจะเปิดเผยความลับของวิตามินตัวหนึ่ง ที่หากคุณรู้จัก และใช้ถูกวิธีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมคือหมอสมชายรัตนกรแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้สูงอายุมากกว่า 30 ปีตลอดชีวิตการทำงานของผมผมได้พบเจอผู้ป่วยนับพันคนที่มีอาการเหล่านี้ และส่วนใหญ่พวกเขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงมาจากการขาดวิตามินเพียงตัวเดียว เมื่อ 2 เดือนที่แล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ 68 ปีมาพบผมที่คลินิก ท่านเดินเข้ามาอย่างเหนื่อยล้าใบหน้าซีดขาวสายตามัวลงท่านบอกว่าตื่นนอนมาทุกวันแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อนเลยกลางวันง่วงนอนตลอดแต่พอถึงกลางคืนกลับนอน ไม่หลับผมถามประวัติการรับประทานอาหารของท่าน และพบว่าท่านกินแต่ผักผลไม้ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เพราะกลัวคอเลสเตอรอลสูงนั่นคือ จุดเริ่มต้นของปัญหาครับผมเช็คเลือดท่านพบว่าระดับวิตามิน B12 ต่ำมากเกือบจะถึงระดับอันตรายคุณรู้ไหมครับว่าวิตามิน B12 คืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่าย ๆ วิตามิน B12 เป็นวิตามินที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้เราต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น มันมีหน้าที่สำคัญมากในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงการทำงานของระบบประสาท และการสร้างพลังงานให้กับร่างกายเมื่อคุณอายุเกิน 50 ปีร่างกาย จะดูดซึมวิตามิน B12 ได้น้อยลงเพราะกรดในกระเพาะอาหารลดลงดังนั้นแม้คุณจะกินอาหารที่มีวิตามิน B12 ร่างกายก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ตามการศึกษาล่าสุดจากสถาบันการแพทย์ระดับโลกพบว่าผู้สูงอายุมากกว่า140 มีภาวะขาดวิตามิน B12 โดยไม่รู้ตัวและนี่คือสาเหตุของอาการเหนื่อยล้าซึมเศร้าหลงลืม และนอนไม่หลับในคนกลุ่มนี้แพทย์อธิบายว่าเมื่อร่างกายขาดวิตามิน B12 เซลล์ประสาทจะทำงานผิดปกติสมอง จะได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอทำให้คุณรู้สึกสับสนความจำเสื่อมและหากปล่อยไว้นานเกินไปจะนำไปสู่สมองเสื่อม ที่ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกต่อไปแล้ว จริง ๆ เกิดอะไรขึ้นในร่างกายเมื่อคุณขาดวิตามิน B12 ผมจะอธิบายให้คุณเห็นภาพครับ ลองนึกว่าร่างกายของคุณเป็นโรงงานผลิตพลัง งานวิตามิน B12 ก็เหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เครื่องจักรทำงานเมื่อเชื้อเพลิงหมดเครื่องจักรก็หยุดร่างกายก็เช่นกันเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ควรจะขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ จะไม่สามารถทำหน้าที่ได้ส่งผลให้หัวใจ ต้องทำงานหนักขึ้นสมองได้รับออกซิเจนไม่พอกล้ามเนื้ออ่อนแรง และที่น่ากลัวที่สุดคือเส้นประสาทจะถูกทำลายอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว กลับมาที่เรื่องของคุณลุงท่านนั้น หลังจากที่ผมแนะนำให้ท่านรับประทานวิตามิน B12 ในปริมาณที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงเย็นก่อนนอนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ช่างน่าอัศจรรย์มาก ภายใน2 สัปดาห์แรกท่านบอกว่านอนหลับง่ายขึ้นตื่นนอนมาแล้ว รู้สึกสดชื่นมีแรงมากขึ้น หลังจากผ่านไป1 เดือนท่าน เริ่มเดินเร็วขึ้นพูดคุยชัดเจนขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือท่านกลับมายิ้มได้ อีกครั้งท่านบอกผมว่ารู้สึกเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมาอีกสักครู่ผมจะบอกคุณว่าทำไม การรับประทานวิตามิน B12 ในเวลากลางคืนถึงมีผลดีมากกว่าการกินในตอนเช้าแต่ก่อนอื่นมีคำถามสำคัญที นะคุณต้องถามตัวเองก่อนคุณมีอาการเหล่านี้บ้างไหมเหนื่อยล้าตลอดเวลาแม้ ไม่ได้ทำอะไรหนักใจสั่นง่ายหน้ามืดบ่อยๆเดินแล้วเซถลาไปมาลืมง่ายพูดจาไม่ชัดเจนชาตามมือตามเท้า หรือหงุดหงิดง่าย โดยไม่มีสาเหตุถ้าคุณมีอาการเหล่านี้มากกว่า3ข้อแสดงว่าคุณอาจกำลังขาดวิตามิน B12 อย่างรุนแรงแล้ว และชีวิตของคุณตกอยู่ในอันตราย โดยที่คุณไม่รู้ตัว วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการรับประทานวิตามิน B12 ในช่วงเย็นหรือก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าช่วงเช้า เพราะในช่วงกลางคืนร่างกายจะเข้าสู่โหมดการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ วิตามิน B12 จะเข้าไปช่วยในกระบวนการนี้ได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้วิตามิน B12 ยังช่วยในการสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับทำให้คุณหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นและตื่นนอนมาแล้ว รู้สึกสดชื่นมีพลังงาน พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ในการปฏิบัติงานทางคลินิกของผมผมเห็นมาแล้วหลายร้อยกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นอย่างมาก หลังจากที่ได้รับวิตามิน B12 อย่างเพียงพอมีคุณป้าท่านหนึ่งอายุ 72 ปีมาพบผม ด้วยอาการซึมเศร้า ไม่อยากพูดคุยกับใครนอน ไม่หลับทุกคืน ท่านคิดว่าตัวเองกำลังจะเป็นโรคสมองเสื่อมแต่ หลังจากที่ผมตรวจเลือดพบว่าท่านขาดวิตามิน B12 และให้ท่านเสริมวิตามินนี้ทุกคืนก่อนนอนภายใน1 เดือน ท่านเปลี่ยนเป็นคนละคนมีรอยยิ้มพูดคุย สนุกสนานและที่สำคัญที่สุดคือท่าน กลับมามีความสุขกับชีวิตอีกครั้ง นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับเดี๋ยว ผมจะเปิดเผยสูตรพิเศษ ที่ผมใช้กับผู้ป่วยของผมเองแต่ก่อนหน้านั้น คุณต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมหลายคนจึงขาดวิตามิน B12 โดยไม่รู้ตัวสาเหตุหลักๆ มีดังนี้อันดับแรกการกินอาหารไม่ครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะผู้ที่กินแต่ผักผลไม้ และหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นแหล่งวิตามิน B12 ที่ดีที่สุด อันดับ 2 การมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือลำไส้ซึ่งทำให้ดูดซึมวิตามินได้ไม่ดีอันดับ 3 การใช้ยาบางชนิด ในระยะยาว เช่นยาลดกรดยาเบาหวาน ซึ่งจะรบกวนการดูดซึมวิตามิน B12 และอันดับ 4 อายุที่มากขึ้น เพราะเมื่ออายุมากขึ้น นกรดในกระเพาะลดลงทำให้ดูดซึมวิตามินได้น้อยลงตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนี้ นั่นคือสูตรไทยโบราณที่ผมใช้กับผู้ป่วยของผมสูตรนี้ ไม่ได้มีแค่วิตามิน B12 เพียงอย่างเดียว แต่ผมได้เพิ่มสมุนไพรไทยที่ช่วยเพิ่มการดูดซึม และเสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกายอีกด้วยผมเรียกสูตรนี้ว่าน้ำมันงาดำผสมวิตามิน B12 ตอนเย็น ส่วนผสมมีดังนี้วิตามิน B12 ชนิด เมทิลโคบาลามิน ขนาด 1,000 ไมโครกรัม 1 เม็ดน้ำมันงาดำสกัดเย็น 1 ช้อน ชาและน้ำอุ่น 1 แก้วเล็กวิธีการเตรียมคือก่อนนอนประมาณครึ่งชั่วโมงให้รับประทานวิตามิน B12 1 เม็ดพร้อมกับดื่มน้ำอุ่นที่ผสมน้ำมันงาดำลงไปน้ำมันงาดำจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้นและยังช่วยบำรุงเส้นประสาทบำรุงสมองและลดการอักเสบในร่างกายอีกด้วยการใช้สูตรนี้อย่างสม่ำเสมอทุกคืนจะทำให้คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน2 สัปดาห์แรกเลยคุณจะนอนหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นตื่นนอนมาแล้วรู้สึกสดชื่นมีแรงและที่สอง มันที่สุดคืออารมณ์จะดีขึ้นสมองจะทำงานได้ชัดเจนขึ้นงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานวิตามิน B12 รวมกับน้ำมันงาดำอย่างสม่ำเสมอจะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองลดลงมากกว่า30%เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับเลยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานหรือการนอนหลับเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของการยืดอายุขัยและคุณภาพชีวิตในวัยสูงอายุของคุณด้วย คุณเคยทำผิดพลาดนี้โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่ากินวิตามินในเวลาที่ไม่เหมาะสมหรือกินโดยไม่มีอะไรช่วยในการดูดซึมแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอยากรู้ว่าคุณมีอาการแบบไหนและหลังจากที่ดูวิดีโอนี้แล้วคุณจะลองทำตามหรือเปล่ามีเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่ผมต้องเตือนคุณนั่นคือการเลือกวิตามิน B12 ไม่ใช่เรื่องง่ายมีหลายชนิดในตลาดแต่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือเมทิลโคบาลามินไม่ใช่ไซยาโนโคบาลามิน เพราะเมทิลโคบาลามินเป็นรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายที่สุดไม่ต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงในตับและสามารถ หาไปทำงานในเซลล์ประสาทได้ทันทีดังนั้นเมื่อคุณไปซื้อวิตามิน B12 ให้อ่านฉลากให้ดีว่ามีคำว่าเมทิลโคบาลามินหรือไม่ถ้ามีนั่นคือตัวที่ถูกต้อง นอกจากนี้คุณยังต้องระวังเรื่องปริมาณด้วยสำหรับผู้สูงอายุปริมาณที่แนะนำคือระหว่าง 500 ถึง 1,000 ไมโครกรัมต่อวันไม่ควรเกิน 2,000 ไมโครกรัมเพราะแม้ว่าวิตามิน B12 จะไม่เป็นพิษแต่การรับประทานมากเกินไปก็อาจทำให้ร่างกายเกิดการดื้อต่อวิตามินได้และที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรับประทานอย่างสม่ำเสมอทุกวันอย่างน้อย 3 เดือนเพื่อให้ร่างกายสะสมวิตามิน B12 ในปริมาณที่เพียงพอผู้ป่วยของผมมักจะบอกว่า หลังจากที่เริ่มรับประทานวิตามิน B12 ตามที่ผมแนะนำชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมากบางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองอายุน้อยลง10 ปีบางคนบอก ว่ากลับมาทำงานบ้านได้อีกครั้งบางคนบอกว่าสามารถเล่นกับหลานได้อย่างมีความสุขโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนเมื่อก่อนนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน อย่าเพิ่งผ่อนคลายนะครับเพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณต้องรู้นอกจากการรับประทานวิตามิน B12 แล้วคุณยังต้องปรับพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตด้วยอาหารที่มีวิตามิน B12 สูงได้แก่ตับสัตว์โดยเฉพาะตับไก่หรือตับหมูปลาทะเลเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าไข่ไก่นมสดเนื้อสัตว์เช่นเนื้อวัวเนื้อไก่และหอยนางรมคุณควรพยายามกินอาหารเหล่านี้อย่างน้อยสัปดาห์และ 3-4 มื้อเพื่อเสริมสร้างวิตามิน B12 ในร่างกายให้เพียงพอนอกจากนี้คุณควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์มากเกินไปเพราะแอลกอฮอล์จะทำลายการดูดซึมวิตามิน B12 ในลำไส้ควร งดสูบบุหรี่เพราะสารพิษในบุหรี่จะรบกวนการทำงานของวิตามิน B12 ในร่างกาย และที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องพักผ่อน ให้เพียงพอนอน ให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันต้องอาศัยความตั้งใจ และความสม่ำเสมอการเสริมวิตามิน B12 เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณยังต้องใส่ใจในเรื่องอาหารการออกกำลังกาย และการพักผ่อน ผมแนะนำให้คุณเดินเร็วๆวันละอย่างน้อย 30 นาทีทำให้หัวใจแข็งแรงเลือดไหลเวียนดี และช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน ต่างๆ ได้ดีขึ้นถ้าคุณทำทุกอย่างที่ผมบอก ผมมั่นใจว่า ภายใน1เดือน คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน คุณจะมีพลังงานมากขึ้นนอนหลับได้สบายขึ้นอารมณ์ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะมีคุณภาพชีวิต แต่ที่ดีขึ้นในวัยสูงอายุของคุณจงอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยล้า และการนอนไม่หลับมาทำลายชีวิตของคุณเริ่มต้นดูแลตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เพราะคุณสมควรได้รับชีวิตที่มีคุณภาพ และความสุขช่วยกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ สำหรับผู้ที่ต้องการเนื้อหาเชิงลึกมากขึ้น และต้องการคำปรึกษาเฉพาะบุคคล ผมขอเชิญคุณมาเป็นสมาชิกของช่องนี้ สมาชิกของเราจะได้รับวิดีโอพิเศษ ที่ไม่มีเผยแพร่ในช่องหลัก ได้คำปรึกษาตอบคำถามจากผมโดยตรง และยังได้รับสูตรสมุนไพรไทยพิเศษอีกมากมายที่ผมใช้กับผู้ป่วยของผมเองครับ มาถึงตอนนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าสุขภาพของคุณอยู่ ในมือของคุณเองอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยล้า และการนอนไม่หลับกลายเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตของคุณอย่ารอจนกว่าจะสายเกินไปอย่ารอจนกว่าร่างกาย จะเริ่มมีปัญหาร้ายแรงเริ่มดูแลตัวเอง ตั้งแต่วันนี้รับประทานวิตามิน B12 ทอ กุคืนก่อนนอนกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อน ให้เพียงพอนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณและหากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ สามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยผมจะพยายามตอบทุกคำถามครับจำไว้นะครับว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะเริ่มต้น เริ่มวันนี้ เลยคุณจะไม่ผิดหวังครับ ช่วยกดไลค์อีกครั้งนะครับ และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยเพราะทุกคนควรรู้เรื่องนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมมั่นใจว่าคุณจะชอบวิดีโอที่กำลังปรากฏบนหน้าจอของคุณตอนนี้ผมเตรียมไว้พิเศษสำหรับผู้ติดตามช่องนี้ครับไปดูกันเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ